เอาละค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เข้าสู่ช่องของ Gorroreainor เองนะคะ อ่าในวันนี้ก็มาเล่น ยุ้ยค่ะ อ่ายุ้ยส้นสูงที่ ชอบไปเตะคนอื่นไปเลยเธอเนี่ยนะ
คุณเป็นฝ่ายเลือก
เปล่านะ ยุ้ยไม่ได้เตะไปเลยนะ ยุ้ยแค่แค่ป้องกันตัวเองเท่านั้นเอง อย่าพูดซาซาเกโยซาซาเกโยลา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  หายหายหายตัวก่อนคลิกสิกเขาหายตัว เดี๋ยวสุลากหัวคมคม เอ้ยคิวเลนวิบวับชับชับขอไปเกาจูดหน่อยดิ เร็วมะเดี๋ยวจะแทงให้ล่วงไปเลย เทวนัท แห่งป่าพงไพรมาแล้วค่ะ วีระก็จะเอาหัวใจจูบส่งไปให้นะคะ แอนเนตจะป้องกันทุกคนเองค่ะ เออเออก็ดูสิเฮ้ เฮ้ยมันพูดว่าอะไรวะ มันบอกว่ามันจะพาเจ๊ยุ้ยเอ้ยไม่ใช่สิน้องยุ้ยของเราได้รับชัยชนะแน่นอนเขาแล้วมันก็พูดกับลุงอย่างนั้นไม่ใช่เหรอวะ แล้วลุงว่าไงวะลุงเขาก็บอกว่าชนะอยู่นะ เอ๊ะแต่คลิกสิกไม่ได้อยู่ในตอนนั้นด้วยนี่ ก็จะไปเห็นยังไงคลิกสิก โอเค เอ้า เริ่มเกมมาก็มีคนออกแล้วเหรอเนี่ยโหสวยจังเลย นี่เราได้อยู่เลนกลางเหรอ แน่นอนสิก็มึงเล่น mage นี่ โอ้ใช่ด้วยเราเล่น mage คลิกสิกจะช่วยเอง เอาเห รอ
Melodies go unheard.
คลิกสิกจะช่วยเราด้วยเหรอ
Treasures
อืมแน่นอน
go unseen.
นี่เอาไว้พัดไปกินก่อนเลย นี่แน่โอ้ยเกือบโดนนี่วีล่าบอกแล้วไม่โดนหรอกนี่แน่ขอหายตัวคลิกสิกหายตัวทุกทุกทุกคลิกสิกจะทำทุกอย่างคลิกสิกหายตัวทุบปั๊บปั๊บปั๊บ
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
นี่เอา ใบพัดไปกินซะนี่เอาไปกินอีก นี่แน่
It is but an open wound surrounded by sharks.
เจ็บเจ็บ จับจับ จับจับชุบชุบชุบอืมไม่โดน ว่าวก็บอกเถอะปล่อยว่าว เออปล่อยไม่โดนก็ขอโทษด้วยนะคะ เออก็แค่นั้นก็ยอมรับมาดีๆ เออคลิกสิกแล้วจะไปไหนคะ จะหายตัวและไปช่วยข้างบน
Melodies go unheard. Treasures go unseen.
สรุปเป็นกิ้งก่าหรือเป็นกบหรือเป็นอะไรคะ เราคือกิ้งก่าและเรามีเชื้อของมังกรเขียว จริงเหรอ จริงสิ ไม่เชื่อไปถาม อิกเน็ตได้เลยอิกเน็ตนี่ใครอะต้นไม้ไง อ๋อ ไวเบดเหรอไวบิดพี่ต้นไม้เองเหรอ ฝนหลวงของพ่อเฮ้ยเราไม่ได้พูดถึงต้นไม้เลยนะ แต่ทำไมทุกคนถึงรู้ล่ะ แน่นอนสิ ก็เราเป็นเพื่อนกันอะจุ๊บจุ๊บไปบังคับนี่นี่นี่ ดูดเข้ามาเฮ้ยขอโทษนะเราปล่อยท่าไม่ทันเกาจูดในที่สุดก็เกาเจ๊ได้แล้วไม่ใช่เจ๊สิน้องยุ้ย โอ้โห และนี่ก็คือมหากาพย์ขึ้นคอนคูลเลอร์ อี พี สอง นะคะ
Game.
ใช่ค่ะ เจยุ้ยเออไม่ใช่สิคะ น้องยุ้ยเองค่ะ น้องยุ้ยขอโทษนะคะ ที่พูดไม่สุภาพแบบเมื่อกี้ เออมึงไม่ต้องมาขอโทษขอโทษอะไรทั้งนั้น อ้ายโหนกระแสไม่ได้สักทีจะโหนยังไงดีเนี่ยจะโหนให้ได้กระแส
Far from glamorous.
โหนค่าให้ได้ก่อนสิคะ
Open wounds.
เฮ้ย เดี๋ยวจะทำให้ดูซาซาแกโยอะบัฟฟ้ามานี่เลย โหนเอาบัฟเนี่ยนะ คุ้มไหมล่ะ นี่ปล่อยนี่ไปเลยกงจักรพิฆาต
So unheard.
ไม่โหนเอามังกรบ้างล่ะซาซาแกโย นี่แน่ได้แล้ว นี่แน่ได้อีกตัวหนึ่ง ขอโทษด้วยนะคะ ทุกๆคนที่ไลน์มันแจ้งเตือนมา เพราะว่ากำลังเล่นอยู่อยู่ๆไลน์มันก็แจ้งเตือนมาต้องขออภัยด้วยนะคะ ลืมปิดการแจ้งเตือนนะคะ ยังไงถ้าทำไม่ถูกต้องหรือว่า
Just as
อะไรที่ไม่ดีก็ติกันได้นะคะ จังหวะนี้จะเข้าแล้ว นี่
I see
นี่ใบพัดไปกินซะรู้จักว่าเอเนตนะ นี่ใบพัด ใบพัด โอ้ยใบพัดทำไมมันรุนแรงอย่างนั้นน่ะ
I expect.
อืม ใบพัดรุนแรงอยู่แล้ว ลากหัวคมๆ ตอนนี้ไม่ได้ลากไม่ใช่เหรอ ก็ยิงธรรมดาเป็นนี่ ใช่ ก็ยิงธรรมดาเป็นไม่ใช่เหรอเอลสุ แน่นอนเรายิงเป็น และและ และเขารวบมาแล้วคิกซิกลวกมาแล้ว เออเออตายยังยังไม่ทันได้ลากหัวเลย นั่นแหละมัวแต่ลากซูมซูมลากหัวลากหัวอยู่นั่นแหละ ก็สมควรตายหรือเปล่าล่ะ ฮะ อะไรอยู่ๆก็มาสมน้ำหน้าเอลสูได้ไง เอลสูเกี่ยวอะไร เกี่ยวสิ
Imperial
ก็มัวแต่ซูมยิงซูมยิงไม่ยอมช่วยยิงธรรมดา ยิงธรรมดาก็ยิงเป็นนี่
It is but an
ก็ยิงไปแล้ว
surrounded by sharks.
โอเคเราก็เห็นว่ายิงเป็นนี่ แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่โดน นี่แน่เอาพัดไปกินซะรู้จักหรือเปล่าแอนเนตพัดแหละพัดอะ หายตัว คิกซิกพาทุกคนหายตัวแล้วแต่เสียดาย มันไม่มีใครช่วยคิกซิกคิกซิกช่วยคิกซิกด้วยโอ้ยโอ้โหโดนตบจุ๊บนี่แน่บังอาจมาแล้วนี่ตบจุ๊บให้ตายไปเลยนี่ นี่แอนเนตจะมาอีกแล้วเหรอแอนเนตรู้จักหรือเปล่าล่ะ รองเท้าส้นสูงพิฆาตนี่นี่ซาซาเกโยซาซาเกโยเอาเมื่อกี้โหนไม่โดนเหรอ จะไปโดนได้ไงล่ะยุ้ย
Just
ไม่ใช่ยุ้ยจะโดนได้ไงล่ะ น้องอ้อย อ๋ออ้อยขอโทษนะคะเอลซูระวังนะ เคียวเลนจะเกาจูด ขอเกาจูดหน่อยเกาจูดเกาจูด เกาได้ยังไงใครจะไปยอมใช่ไหมล่ะเอลซู
Affection.
ใช่เอลซูไม่ยอมหรอกยังไงก็ไม่ ได้
It means nothing to me.
ขอลากหัวคมๆทีหนึ่งสิ ใครจะอยู่ให้ลากหัวคมๆกันฟะ เฮ้อ เราก็ไม่อยู่ให้แกลากหัวให้โดนหรอก ให้ตายไงก็ลากไม่โดนเราหรอกอืมงั้นเราก็เอาป้อมบนเลยนะเอลสูเราสองคนมาเอาป้อมบนนี่แน่เอาศรแห่งพงไพรไปกินซะศรของฉันมันอันตรายนะรู้จักเปล่า ศรมรณะแห่งพงไพรสามารถสยบราชาวอขาดม้าดิกะโหลกได้แล้วนะ แอนเนตทำอะไรตรงนั้นเราเห็นนะ โอ้ยรำคาญเหลือเกินแถบของเอลสูเนี่ยมันน่ารำคาญเหลือเกิน เออคุณผู้ชมล่าสุดเมดมันต้องอยู่คนเดียวแล้วเหรอเนี่ย ปลาไหล เราป้อมแตกไปแล้วครับ เอ้าซาซาเกโยนี่นี่เป็นไงโหนได้กระแสหรือยัง โอ้กระแสแรงเหมือนกันนะเนี่ยโหนได้สองตัวเลยนะอ้อย สวยมากเลย ใช่แน่นอนอยู่แล้วฮะใครบอก ก็คุยกับไอ้นั่นน่ะไอ้ตานั่นมันไม่รู้เรื่องเลยล่ะ
Of the land
ไอ้ตาปลาไหลเหรอ
join my
ใช่ไอ้ตาปลาไหลมันไม่รู้เรื่องเลยมาคุยอะไรไม่รู้ อะไรของมันเนี่ยฮะ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอย่าถามฉัน มันพูดว่าอะไรวะเฮ้ยมัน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 บอกว่ามันกำลังตีป้อมเออสวยงาม แล้วมันบอกว่าอะไรมันกำลังถอยโอ้สรุปจะรู้เรื่องไหมเนี่ยถ้าคนแปลไม่พูดก็ไม่รู้เรื่องซาซาเกโยซาซาเกโยตายเกาจูดเกาไม่ได้ เกาจะไปได้ยังไงล่ะเฮ้ยเกาอยู่เกาอยู่เกาอยู่ใช่ไหมนี่แน่ไม่โดน เฮ้ยไม่โดนหรอก น้องยุ้ยไม่มีทางโดน เฮ้ยจับนี่แน่ น้องยุ้ยนี่แน่ นี่เอาไปอีกทีหนึ่ง นี่เอาอีกเอาอีกเอาอีกไหม คิกซิกทำได้สวยมากเลยคิกซิก นี่ ไม่รู้ไม่รู้จักนี่แน่ นี่พัดอะพัดพัดส้นสูงอะรู้จักหรือเปล่า เออซาซาเกโยซาซาเกโยนี่แน่ไม่รู้จักถอยก็โดนส้นสูงไปกินซะ เออ แล้วเขาไปทำอะไรให้ถึงได้เอาส้นสูงให้เขากินอย่างนั้น บังอาจคิวเลนคิวเลนมาคิวเลนจะเกาไม่ได้นะคิวเลนคิวเลนไม่เอาคิวเลนใจเย็นคิวเลนคิวเลนบอกแล้วใจเย็นเอ้ยยังไม่ทันได้เกาจูดกูก็โดนกระทืบสเละละ โอ้ยผลของการไปเกาน้องยุ้ยผิดพลาดมหันต์พี่ขอโทษ เกาอะไรคะจะมาเกาไม่ได้นะคะเกาหลังให้หนูก่อนได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะไปเกาให้มาให้พี่เกาซะดีๆ มันพูดว่าอะไรอ่ะหนูไม่เข้าใจ มันบอกว่า มันจะช่วยน้องให้พ้นจากอันตรายจากไอตัวเกาจูดนั่นเอง หรอ ดีจังเลยอ่ะ หนูมีคนปกป้องแล้ว
Melodies go unheard.
คิกสิเข้าใจหรือเปล่า ไม่อ่ะ
Go unseen.
เราไม่เข้าใจมันพูดอะไรเลย เอ้ยแล้วยังไง มันบอกว่า น้องยุ้ยไปไหนมันจะตามไปด้วยเพื่อปกป้องน้องยุ้ย ทำไมต้องทำเสียงดังด้วยคะ
Palace admired
ก็เพราะว่ามันพูดอย่างนั้นจริงๆคลิกซิกเอาเลยคลิกซิกโอ้ยจะรวบให้แต่รวบไม่ได้ นี่ขอสักทีเถอะ ขออีกทีนะนี่แน่ มันเอาป้อมได้แล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่มันบอกว่ามันเอาป้อมได้แล้วน้องยุ้ย ที่เหลือฝากจัดการด้วยได้เลยค่ะพี่ปลาไหลใจเย็นๆนะคะอุ้ยมันมาอีกแล้วมันจะเกาแล้วมันจะเกาแล้วหุยอันตรายจะเกาเหรอจะเกาเหรอนี่ เกาไม่ทันหรอกนี่เอาไปกินอีกนี่แอนเนตรู้จักหรือเปล่าหาส้นสูงอะ แอนเนตไม่รู้แอนเนตอยากได้ อยากได้ส้นสูงเหรอเดี๋ยวจัดให้ นี่แน่ส้นสูงไปทีนึงเกือบตายเล่นไหมไหม flicker ยกไป จ้าเออเออเอ้ยแอนเนตโดนกงเล็บมังกรซาซาเกโยซาซาเกโยหน ยังไงให้ได้กระแส นั่นแหละหนอย่างนี้ไงถึงได้กระแสมา โอ้โห ขอโทษด้วยนะ อะไรมันบอกว่าให้ช่วยกันตี Dark Slayer หน่อย ฮะมันบอกอย่างนั้นเหรอทำไมเข้าใจล่ะยุ้ย ยุ้ยฟังจนเข้าใจแล้วล่ะตอนนี้ยุ้ยเริ่มเข้าใจภาษาของมัน โอ้ยเป็นไปได้ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าใจภาษาของมัน มีแต่คนภาคเท่านั้นแหละที่เข้าใจ มันบอกว่าอะไรมันบอกว่ามันเข้าไปบุกให้แล้วมันก็ตายให้ด้วยโอ้โหแต่ว่าก็สวยนะมันทำได้ดีมากเลยอะ มันบอกว่าอะไร มันบอกว่ายอมตายเพื่อน้องยุ้ยให้น้องยุ้ยได้ชัยชนะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
เอ้า ตายแล้วยังพูดอะไรอีก ไม่รู้อ่ะ ใครแปลได้บ้างคะ ไม่เข้าใจอะรอบเนี้ย
It is but an open room surrounded by sharks.
ไม่รู้เรื่องด้วย มันบอกว่ารอมันเกิดก่อนเดี๋ยวมันจะเอาคืนโอ้โหนี่ฟังเข้าใจรู้เรื่องหมดเลยเหรอ
What a group of simpletons!
ก็ไม่เข้าใจหรอกแต่แปลเอาคนเดียว เอ้า ถ้าแปลอย่างนั้นมันจะถูกได้ไงอะ พี่เร็วมะทำไร นี่แน่เมื่อกี้ทำหนูเจ็บนะ
What a group of
มันบอกว่ามันเกิดแล้ว มันกำลังจะไปไถป้อม โอเคไปเลยไปเลย มันบอกว่าให้น้องยุ้ยไปเอาบัฟแดงก่อน ไอ้จะป่วนกันไปถึงไหนเนี่ย น้องยุ้ยเอาไม่ทันมันก็เลยเอาไปแล้ว มันบอกว่ามันขอโทษที่มันเอา buff แดงไปก่อนอ้าเกาจูด <laughs> ยังไม่ทันไรโดนเกาจูดซะละ นี่บังอาจเกาหรอกนี่บังอาจเกาน้องยุ้ยตายซะ ก็ยิงธรรมดาเป็นนี่คะ นั่นแหละ สวยงามเอลสุยิงธรรมดาก็ได้โอ้โหสุดยอดนับถือ การเล่นเอลสูนะครับไม่จำเป็นต้องซูมตลอดเวลาคุณยิงธรรมดาก็ได้ damage มันก็แรงเหมือนกันนะครับโอเคไหมครับคนที่เล่นเอลสูทั้งหลาย main เอลสูเอ๋ยเข้าใจว่าลากหัวคมๆอ่ะ headshot ทุกรอบมันก็ดีอยู่หรอก แต่ถ้าไม่มีท่าซูมแล้วก็ปกติ ยิงธรรมดาก็ได้นะครับ
Yet another shallow game.
อ้าวแล้ว เมื่อกี้ที่พูดไปก็ไม่มีความหมายนะสิ พี่เอลสูเขา ซูมแม่นมากๆเลยนะยิงโดนตลอดทุกนัดเลยทุกนัดก็บ้าแล้วน้อง มันไม่ได้โดนทุกนัดหรอก แค่มันฟุกเฉยๆนะเห็นไหมมันก็ยิงธรรมดาได้นี่นะ
All is far from glamorous.
ใช่เขา ก็ยิงธรรมดาได้แล้วเขาก็ซูมเก่งด้วย
It is but an open wound surrounded by sharks.
นี่ไง นี่ แอนเนตมาแล้วจ้าแอนเนต อย่ามายุ่งนะคิกสิกคุ้มครองอยู่นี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 ่เอาไปกินนี่ส้นสูงพิฆาตนี่ตายซะเออเอออย่านะ อย่านะอืมอย่านะอย่าอย่าทำกับ ยุ้ยอย่างนี้นะ ตา headshot โอ้โห triple kill ด้วยเป็นยังไงล่ะ assist ไปสิบตัว แล้วค่าเท่าไหร่ก็ไม่ได้ดูแต่ว่าเกมนี้ ก็ชนะแล้วค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ผมสำหรับคนที่มารับชมใหม่ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆครับ ที่กด sub ให้ผมจนครบ สี่สิบสาม คน เป็นอะไรที่ผมดีใจมากๆ ถ้า มีอะไรผิดพลาดประการใดยังไง ก็ขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ อะไรผิดพลาดก็ติชมกันได้ให้ผมแก้ไขนะครับยังไงก็รับชมด้วยความสนุกสนานช่วงนี้อากาศร้อนก็ ดูแลตัวเองดีๆด้วยครับพยายามแบบ ทำให้ร่างกายสดชื่นดีกว่านะครับ ยังไงก็สวัสดีครับ